ครับระบบชุดนี้ ก็ทดสอบมาตั้งแต่วันที่ 11 เดือน 11 ปี 22 ก็คือวันที่ผมได้เขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ เป็นการเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวที่ 1 ก็ทดสอบแล้วนะครับ มา 1 อาทิตย์นะครับ บอร์ดนี้นะครับเป็นบอร์ด High Volt นะครับ เป็นบอร์ด High Volt บอร์ดนี้ดีไซน์หรือว่า เขียนแผ่นปริ้นวันที่ 27 เดือน 7 ปี 20 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะฮะปี 20 จริงๆผมทำครั้งแรกปี 19 นะครับ ระบบ High Volt ตัวนี้ยังใช้ EGS 002 อยู่นะครับ EGS 002 นะครับ ก็ ระบบทั้งหมดก็มีแผงโซลาร์เซลล์2 string นะ string ละ 9 ก็คือ 18 แผงนะครับ เอามาเข้า จุดนี้นะครับ บวกลบออกมาเป็นไฟ 220 นะครับ เอามาเปิด พัดลมมาตัวใหญ่นะครับ เปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็น High Volt เช่นกัน แต่ตัวนี้จะไม่ใช้ EGS 02 แล้วนะครับ อันนี้ก็ ดีไซน์เมื่อวันที่ 11 เดือน 11 ปี 21 นะครับ ปี 21 ครับ ก็เปิดคู่กันมา 1 อาทิตย์นะครับ เพื่อทดสอบทดลอง ซอฟต์แวร์ ตัวใหม่นะครับ ผมอัพเข้าไปแล้วนะครับ วันที่ 11 เดือน 11 ทั้ง 2 ตัวนะครับ แก้ไขในเรื่องของ sine wave นะที่มีรอยหยักนะครับ ตอนนี้ smooth นะครับ ตอนนี้ smooth พอดีไม่ได้ต่อ scope ไว้นะครับ แล้วก็ออก 50 เฮิรตซ์เมื่อออก 50 เฮิรตซ์นะฮะสังเกตดูได้ว่า เวลาผลิตไฟออกมาแล้วเนี่ยมันจะนิ่งนะครับ มันจะนิ่ง มันจะไม่วิ่งไปวิ่งมานะครับ ไม่วิ่งไปวิ่งมานะครับ หรือว่าวิ่งก็แค่หลักสุดท้ายนะครับ อันนี้ ประกอบเป็นวงจรเป็นไฮบริดนะครับ รุ่นใหม่นะครับ ก็ทดสอบมาแล้วนะครับ1 อาทิตย์นะครับ อันนี้ไม่ได้ประกอบเองนะครับ อันนี้ต้องจ้างเขาประกอบนะครับ ประกอบเองอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ววงจรต่างๆก็เป็น high volt นะครับมาประกอบเป็นไฮบริดซึ่งไฮบริดนี้มันก็คือ วงจรเดียวกันนี่แหละครับนะเพียงแต่ว่ามีองค์ประกอบอีกหลายตัวนะครับ ก็คือแผงถ้าแผงไม่พอมันก็จะมี boost นะครับ booster เพื่อให้ up ไฟจากแผงนะครับให้ได้ 400 โวลต์นะครับ แล้วก็จะมี DC to DC นะครับสำหรับ อัพจากแบตเตอรี่นะครับ 24 โวลต์นะครับ ออกไปเป็นไฟนะครับ แล้วบริหารจัดการด้วย ไมโครคอนโทรลเลอร์ 32 บิตนะครับนะอันนี้ผู้ใช้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตั้งค่าครั้งแรกครั้งเดียวนะจบก็ เป็นมาตรฐานอันนี้เป็นมาตรฐานนะครับ แล้วรุ่นใหม่นี้ก็จะออกนะปีใหม่นี้แหละครับนะฮะ ติดโลโก้แดดเสรีตรงนี้นะครับนะฮะสีขาว นะครับ ขาวดำนะครับนะฮะสีควันบุหรี่นะครับ ขาวดำสีควันบุหรี่ เดี๋ยวปีใหม่นี้ ก็จะออกสู่ท้องตลาดแล้วครับ เป็นไฮบริดนะครับ ราคาถูกนะครับ นะฮะ ก็ทดสอบทดลองนะ3รุ่นนะครับ ชอบรุ่นไหนก็ซื้อรุ่นนั้น ชอบประกอบเองนะครับ ก็ซื้อรุ่นเหล่านี้นะครับ สามารถซื้ออุปกรณ์ไปประกอบเองได้ หรือขี้เกียจประกอบเอา เขาประกอบนะ ผมไม่ได้ประกอบเองนะจ้างโรงงานเขาประกอบเลย เพราะฉะนั้นมันจะได้มาตรฐาน ISO มาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ นะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เดิมนะครับที่เอามาครั้งแรกก็คือ ฟ้าขาวนะครับนะฮะ เสร็จแล้วก็ มาเป็นฟ้าล้วนนะครับนะฮะแล้วก็มาเป็นสีขาวดำนะครับแต่ตัวนี้เป็นขาวดำ เหมือนกันนะครับ แต่ เป็นรุ่นใหม่เป็นปี 22 นะครับ พัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆเรียบร้อยหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะออกมา ปีหน้านี้นะครับ ปีใหม่นี้ก็เจอกันแล้วครับนะฮะของทุกอย่างก็จะมาถึงนะครับ แต่ชุดคิดต่างๆนี้มีตลอดนะครับ มีตลอดนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เพจแดดเสรีได้นะครับ